มันเป็นความวิปริตมันผิดแผกไปจากธรรมชาติที่มันควรจะเป็นเพราะมันเกิดแรงขับเคลื่อนเรื่องของอำนาจนะเรื่องของ ตัณหามานะทิฏฐิ
ค่ะ
อย่างรุนแรงเลยนะคือจริงๆมันเป็นความวิปริตต่อเนื่องความวิปริตแรกเนี่ยมันตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลสมัยคุณเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
นะเราก็เห็นนะปรากฏการณ์ที่พรรคเพื่อไทยต้องยอมกลืนน้ำลายไปจับมือกับพรรค
พลังประชารัฐรวมไทย
พลังประชารัฐแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งผมเข้าใจเพราะดูตัวเลขแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่มีทางเลยถ้าเกิดไม่เอาไม่จับมือกับก้าวไกลแล้วรวมกันไปรวมกันมาเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเราก็เข้าใจตอนนั้นผมก็ทำตัวเลขให้ดูอ่ะมันขาดมันไม่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งเลยมันได้ประมาณสักสองร้อยสี่สิบสี่มันไม่เกินกึ่งหนึ่งก็ต้องไปดึงมานะนั้นเราเข้าใจได้นะแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันถือว่าเป็นภาคต่อของความวิปริต
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ลงตัวตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ลงตัวตั้งแต่ต้นเนี่ยมันต้องเกิดภาคสอง